สวัสดีครับ พี พี Family ครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี Tankpolice พามาชมเจ้าตัวสินค้าหม้อเยอรมันครับผม นี่ นี่ นี่ครับ หม้อเยอรมัน ก่อนช่วงปีใหม่ เทศกาลปีใหม่แคมปิ้งสายแคมปิ้งขายดีมากนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ หม้อเยอรมันครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดของเขา หม้อสนามตัวเนี้ยหม้อเยอรมันตัวเนี้ยครับ มีอะไรบ้างมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับว่า อะไรยังไงอยู่ตรงไหนใช้งานยังไงครับ ก็คลิปเดียวจบม้วนเดียวครับไปเดี๋ยวมาดูกัน มาครับ มาครับเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูเลยว่า รายละเอียดของตัวหม้อมีอะไรบ้างนะครับเจ้าหม้อเยอรมันตัวนี้นะครับ ขายดีครับ บอกคำเดียวเลยขายดีและ ใช้แบบคุ้มมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ มากล้องมาเร็ว นี่นะครับแกะดูหนึ่งฝาหม้อนะครับ ฝาหม้อแกะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ยกขึ้นมาปุ๊บ ฝาออกมา ว้าว นี่ครับ ฝา ถ้วยด้านใน แล้วก็ตัวหม้อ จะมีด้วยกันสามชิ้นนะครับ สามส่วนนะครับหนึ่งตัวฝาหม้อก็จะมีตัวด้ามจับนะครับต้มนมต้มน้ำแกงเกิง ทำไก่ตรงไข่ตุ๋นก็นี่เลยมีด้ามจับครับนี่นี่นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ นี่ครับมีด้ามจับนะครับ นี่ ส่วนตัว ตัวถ้วยข้างในด้านในก็จะมี มีลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับอ่ามีหูตรงนี้ด้วย เอาไว้เกี่ยวตรงนี้มั้งนี่นะครับ นี่ครับอ่า ต้มน้ำ ต้มน้ำต้มมาม่า ต้มไข่ อ่าก็นี่เลยอย่างนี้เลยพาดเลยครับ นี่ครับ นี่หม้อเยอรมันนะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับน้ำหนักเบา โอเคครับ อ่าส่วนตัวหม้อ ตัวหม้อก็จะมีหูจับหูหิ้วนะครับนี่ กล้องมาดูใกล้ๆครับนี่มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่บิดด้านหลังหรือข้างหน้าข้างหลังหรือเปล่านะครับนี่ จะมีสองล็อกนะครับ บิดขึ้นมา เข้าตรงกลางก็จะล็อกของมันเองครับเห็นไหม จะล็อกเลยเนี่ย นี่ครับ ล็อก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแขวน กิ่งไม้ ไม่ใช่ตัวหูจับนะ นะครับ นะครับถ้า ก็ถ้าพูดผิดหรือ รายละเอียดผิด ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยกันนะครับอย่าอย่าอย่ามาโกรธอย่ามาคอมเมนต์อะไรไม่ดีกับผมนะผมไม่ชอบนะครับ <laughs> อ่านี่ครับ นี่ตัวหม้อโอเคนะครับ ความจุหนึ่งลิตรครับ ขนาดหนึ่งลิตรครับ นี่ครับ นี่ครับรายละเอียดมี ประมาณนี้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ การขนส่งจัดส่งของทางร้านก็อาจจะ มี มีเสียหายบ้างแต่ก็สามารถใช้งานได้ต้องทำใจนะครับขนส่งไปรษณีย์หรือเอกชน เจ เอ็น ที พวกนี้ขนส่ง เพราะว่าสั่งมาจากข้างนอกนะครับไม่ได้สั่งจากไทยนะครับ นี่ครับขนส่ง มีบุบด้วยก็ต้องทำใจนะครับแต่ให้มันใช้งานได้ก็พอแล้วนะครับ นี่ครับ นี่บุบเลย สั่งมาจาก แถวบ้านเราข้างบ้านเรานะครับ นี่ครับ นี่ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจสายแคมปิ้งนะครับก็ ทักทายสอบถาม หรือสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับนะครับเจ้าหม้อเยอรมันตัวนี้นะครับราคา สี่ร้อย แปดสิบ บาทครับส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยครับ นะครับไม่ไม่ต้องต่อนะครับ ผมส่งฟรีให้แล้วนะครับ นี่ครับ ใช้แบบคุ้มๆยาวนานครับใช้ไปเลยสายแคมปิ้ง นะครับก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.